สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาทำเทคนิคการทำหน้าชัดหลังเบลอนะครับด้วยการทำเทคนิคง่ายๆนะครับอันดับแรกนะครับก็เอารูปเข้ามาก่อนในโปรแกรม Photoshop นะครับ เมื่อเราเอารูปเข้ามาแล้วนะครับเราก็ไปที่ตรงที่คำว่า select นะครับ และเลือกตรง ฟังก์ชันนี้นะครับที่มันชื่อว่า subject นะครับ จากนั้นโปรแกรมมันก็จะประมวล จากนั้นโปรแกรมก็จะประมวลผลนะครับ ทีนี้นะครับเราจะเห็นส่วนต่างนะครับที่มันมีส่วนเกินตรงมาตรงนี้นะครับ วิธีการแก้นะครับก็ไปที่เครื่องมือที่สี่นะครับเลือก Quick Selection Tool นะครับ และมันจะมีเครื่องหมายบวกนะครับ ติ๊กบวกตรงนี้นะครับแล้วก็ ลากกับพื้นที่นะครับถ้าเราต้องการ ย่อขยายบัตรนะครับให้เรากดตรงบอใบไม้นะครับตรงบอใบไม้นะ ลดลงนะครับแล้วก็ปรับ สังเกตว่าตรงนี้มันจะมีพื้นที่ว่างๆใช่ไหมแล้วก็ ทำการ ไปคลิกตรงที่บัตรเครื่องหมายลบตรงนี้ครับ แล้วก็ย่อขยายลงอีกครับเนี่ยกดตรงบอใบไม้นะครับ แล้วก็ลากแบบนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับอ่า ทีนี้นะครับเราได้แล้วในส่วนนี้นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับเลือก Layer by Copy นะครับ มันก็จะเพิ่ม layer ตรงนี้ขึ้นมาให้นะครับเป็น layer ที่เราได้ทำการ เลือกเอาเฉพาะตัวบุคคลนะครับ จากนั้นให้เราคลิกที่ Background นะครับ Background ตรงนี้แล้วก็ไปที่ Filter นะครับแล้วก็ไปที่คำว่า Blur ส่วนมากผมจะใช้ Gaussian Blur นะครับในการ เบลอพื้นหลังนะครับลองคลิกดูนะครับเห็นไหมครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็ได้ หน้าชัดหลังเบลอนะครับโดยที่เราไม่ต้องแต่งอะไรเยอะนะครับ